ตอนนี้เราก็อยู่บนกรีนสนามกอล์ฟกันแล้วนะครับ โดยจะสังเกตได้ง่ายๆนะครับหญ้านะครับเริ่มมีการฟื้นตัว แล้วก็มีสีเขียวเข้มขึ้นมานะครับ โดยปกติแล้วนะครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับจะมีลักษณะหญ้าที่การตายเป็นกระจุกนะครับ เกิดจากสาเหตุการขาดปุ๋ย แล้วก็การให้น้ำไม่ถึง หรือว่าสภาพของดินเสียนั่นเองนะครับ โดยทางบริษัทเราก็ได้นำผลิตภัณฑ์นะครับ ตัวภูมิแล้วก็ปุ๋ย TGA Go หรือว่าปุ๋ยอินทรีย์ของเรานั่นเองนะครับ มาให้ทดลองกับสนามหญ้านะครับ โดยจะสังเกตนะครับหญ้าก็จะฟื้นดีสวยสีเขียวนะครับ แล้วก็จะมีอีกตัวนะครับ ถ้าอยากให้พืชของเรานะครับมีสีเขียวเข้มก็จะแนะนำผมก็ได้เอามาทดลองกับที่นี่เหมือนกัน ก็จะเป็นตัวโพแทสเซียมฮิวเมตนะครับกับดีเกลือนั่นเองนะครับ จะทำให้หญ้าของเรานะครับ สีเขียวเข้มแล้วก็ดูสวยนั่นเองครับผมครับ จากที่ผมได้เข้าไปพูดคุยกับพี่ที่ดูแลสนามกอล์ฟนะครับ โดยจะสอบถามถึงปัญหานะครับ ปัญหาที่พบหลักๆของทางสนามกอล์ฟนะครับ ก็คือหญ้านะครับมีอาการเกิดสีเหลืองนะครับ แล้วก็ตายเป็นจำนวนมากนะครับ เกิดจากปัญหาการขาดน้ำและการให้ปุ๋ยที่ครบครันนะครับ แล้วก็เกิดการที่ไม่ได้ดูแลดินนั่นเองนะครับ โดยทางบริษัทเราก็ได้แนะนำตัวผลิตภัณฑ์นะครับของทางบริษัทก็จะเป็นตัวภูมิซัลเฟอร์นะครับ ปุ๋ยอินทรีย์ตา TGA Go นะครับ แล้วก็ตัวโพแทสเซียมฮิวเมตแล้วก็ดีเกลือนะครับ ช่วยบำรุงให้หญ้าของสนามกอล์ฟนะครับกลับมาฟื้นตัวได้ดีขึ้นได้เร็วขึ้น แล้วก็สีเขียวเข้มขึ้นนั่นเองนะครับ แล้วก่อนหน้าที่พี่เขาจะมาใช้ผลิตภัณฑ์ของทางบริษัทเรานะครับ ทางสนามกอล์ฟใช้เพียงแค่ปุ๋ยยูเรียนะครับในการบำรุงหญ้านะครับ ก็เลยจะพบปัญหาหลักๆ ก็คือหญ้ามีการตายเยอะนะครับ โดยเราก็จะเห็นดังภาพได้เลยนะครับ วันนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ ครั้งหน้านะครับเราจะมาแก้ปัญหาอะไรให้กับสนามกอล์ฟอดิศรคลับนะครับ จังหวัดสระบุรีนะครับ ต้องขอฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ คอยติดตามรับชมรับฟังกดไลค์กดแชร์กันไว้ได้เลยนะครับ วันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ